โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมครูโดม ทุ่มฝันครับ วันนี้ผมตั้งใจมานำเสนอออนไลน์คอร์สชุดที่ 6 ของผมนะ ชื่อคอร์สก็ S and WE S and WE คืออะไร ตัวนี้ก็คืออะไร Structure ข้อสอบที่ถามเรื่องโครงสร้าง WE ตัวนี้อะไร Written Expression ตัวนี้ก็คืออะไร ข้อสอบที่เป็น Sentence Completion อ่ะ SC ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นข้อสอบที่เป็น Error Identification ก็คือจับผิด Practice Exam ในความหมายก็คืออะไรตะลุยโจทย์นี่ ชื่อเป็นภาษาไทยก็ตีแผ่แฉข้อสอบนะ S and WE 300 ข้อเลย ผมทำให้คุณ โดยผมแยกออกเป็น 10 ชุด นะชุดละ 30 ข้อต่อชุด โอเคเพราะฉะนั้นคุณเก่งภายในปีนี้แหละ <laughs> คอร์สนี้ผมอัปเดตล่าสุดนะเดือน Sep กันยายนนะปีนี้นะ2021 เร็วมากแป๊บๆจะหมดปีแล้วนะ อันนี้ก็รูปผมเองปัจจุบันนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> เสื้อยืดใส่แทบไม่ค่อยได้เลยนะจริงๆก็ตั้งใจไว้จะวิ่งจะวิ่งจะวิ่งเขาอ้างเรื่อย <laughs> โอ้ยน้ำหนักขึ้นมาเกือบ10 โลอ่ะโอเค ไป มาดูนะ คอร์ส syllabus หรือคอร์ส outline ของผมนะ S and WE Practice Exam ทีนี้เราไปดูดิผมแยกออกเป็น 5 section section ที่ 1 ผมจะอธิบายคุณในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของคอร์สนี้นะ 1คอร์สนี้เหมาะสมกับใคร 2 สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับจากการเรียนคอร์สนี้คุณจะได้อะไรบ้าง 3 การเตรียมพร้อมก่อนเริ่มเรียนคอร์สออนไลน์นะคำแนะนำสั้นๆโอเค section ที่ 2 ผมก็จะอธิบายคุณเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อสอบประเภท Structure and Written Expression 1 ก็เป็นเรื่องของ วิเคราะห์ข้อสอบประเภท Structure คืออะไรจับถูก ใช่ไหม ก็คืออะไร Sentence Completion เนี่ย 2 วิธีการวิเคราะห์ ข้อสอบประเภท Written Expression WE คืออะไรจับผิด Error Identification เวลาเขาเขียนตัวย่อนะ SC อันนี้มาตรฐานนะตัวนี้ ER ผมเขียนให้คุณดูก่อน เพราะต่อไปผมจะย่อแล้ว <laughs> โอเคไป section ที่ 3 ผมก็จะพาคุณตะลุยข้อสอบเลยนะ S&WE 10 ชุดเต็มเหมือนผมอธิบายตอนต้น 300 ข้อนะมีเท่าไหร่ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 เท่าไหร่300 ข้อ โอเคไป section ที่ 4 เคล็ดลับการฝึกฝน การทำข้อสอบ S&WE เราเรียนรู้ไว้แล้ววิธีวิเคราะห์อย่างไรนะฝึกฝนต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้คิดเพียงแค่นี้แหละ สำคัญนะ ในความหมายตรงนี้ก็คือ trick และเทคนิคนะเรียนอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะ โอเค section ที่5คำแนะนำเพิ่มเติมและบทสรุปส่งท้าย หัวข้อที่ 1คำแนะนำเพิ่มเติมผมก็จะอธิบายคุณว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง นอกเหนือจากสิ่งที่ผมอธิบายไปแล้วใน section ที่1ถึง4 2ผมก็จะพาคุณไปดูนะคนที่ประสบความสำเร็จแล้วที่เขาทำให้ผม photo album นี่เฉพาะคนที่มาเรียนคอร์สสอนสดนะCustomer Testimonial ก็คือพวกรีวิวต่างๆนะของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครูโดมหนูผ่านแล้วค่ะนะโดย testimonial หรือรีวิวของผมเนี่ยจะมีใบสกอร์ด้วยนะถ้าใครไม่มีใบสกอร์แสดงว่าเขาเคยส่งมาแล้วนะแล้วเขาจะเขียนไว้สอบผ่านเท่านี้ได้คะแนนเท่านี้นะแต่ใครที่ รูปที่ผมส่งไปให้แล้วไม่มีใบสกอร์แสดงว่าเขาเคยสอบผ่านไปแล้วเนี่ยเขาก็ส่งรูปมาให้นะแต่งชุดเครื่องแบบครูอะไรเงี้ยโอ้โหเท่มาก บางคนก็แต่งชุด แอร์นะ สามคำคมชีวิตและข้อคิดดีๆที่ให้กำลังใจนะเวลาเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่มันเหนื่อยทั้งนั้นกว่าจะถึงเส้นชัยนะ เพราะฉะนั้น หัวใจต้องหนักแน่น <laughs> 4ช่องทางการติดต่อสถาบันผมอธิบายถึงนี้คร่าวๆก่อนนะปัจจุบัน Line Ads TooMFhan TOEIC มันมีปัญหา ผมพยายามแก้แล้วแต่ด้วยตัวเองนะแก้ไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นปัจจุบันใช้ตัวนี้เลย @yem0202n นะท่านใดที่จะแอดมาหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ คุณแอดไม่ได้ ผมก็แอดไม่ได้ ตัดตรงนี้ก็ตัดทิ้งเลยโอเค ผมก็เสียเวลาแก้ไป นานเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ success ก็เลยเปลี่ยนเลย โอเค ทีนี้เราไปดูช่องทางการติดต่อสถาบัน เว็บไซต์ www.ทุ่มฝันtoeic.com นะ Facebook สถาบันติวสอบ TOEIC ทุ่มฝัน ไลน์ดีเหมือนที่ผมคุยไว้เมื่อกี้เนี่ย ปัจจุบันผมใช้ตัวนี้ละ yem0202n นะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะ YouTube search คำว่าครูโดม ทุ่มฝันคุณเจอนะหรือมีอย่างหนึ่งนะถ้าคุณชอบใช้เหมือนผมผมจะใช้ QR ผมใช้ QR reader นะ ตัวอ่าน QR code อ่ะส่องเข้าไปที่ตรงเนี้ยคุณก็จะเด้งเข้าไปที่หน้า YouTube เลยนะส่องรูปนี้คุณก็จะเด้งไปที่ Facebook Page เลยโอเค อ่ะหัวข้อสุดท้าย Business Partner ปัจจุบันผมฝากไว้ที่ Courseware ก่อนนะ อนาคตก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีโอเค ท่านใดที่มีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมคุณ add ไลน์และทักมาตรงนี้ก็ได้มีแอดมินคอยตอบนะ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง @yem0202n นะโอเคผมก็จบลงไปแล้วในส่วนของคอร์ส syllabus เรียนรู้กับผมให้รวดเร็วนะ สไตล์ผมก็คืออะไร ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วคิดดีแล้วนะนับหนึ่งยังไม่ถึงสามเลยไปแล้วหนึ่งสองปู้หาย โอ <laughs> เคตรงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้แต่ละ section กันสวัสดีครับ